สวัสดีค่ะทุกคนเธอมาวันนี้ฉันได้ปลาจ่อม ผู้ใดเคยกินปลาจ่อมคุกนะคะเดี๋ยวตอนนี้สิให้เบิ่งเด้อ อันนี้ปลาจ่อมอีแมกับปลาจ่อมกุ้งเด้อค่ะเด้อได้มาจากประโคนชัยนะคะใครผ่านประโคนชัยปลาจ่อมกุ้งเด้อเนี่ย เขาที่ปะ คุกเลยจ้านี่เธอ ราดน้ำมันลงไป ใส่พริกผง อันนี้พริกผงคั่วเองนะคะแต่ว่าเอาใส่กระปุกเดิมมือสี ใส่ พริกสดลงไปนะคะมีบักถั่ว มีหอมแดงนี่ แล้วก็บีบมะนาวนะจ๊ะ คลุกค่ะ ใครเคยกินบ้างคะ ผู้ใดเคยกินไหมบอกตอนนี้กินบ่อยนะคะสมัยเป็นเด็กน้อยอ่ะเลิกเรียนมาหิวข้าวแห้งสิบ่มีกับข้าวกับสิมาคลุกปลาจ่อมปลาหน่อยนะคะกิน กินกับข้าวสวยร้อนๆนั่นสิเนี่ยอู้แซ่บแห้งนี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ ลูกโป่งแตก แล้วก็อืมแบบ คลุกกับไข่ อืม อืมกับผักสด จากนั้น อืม พอ ครับ ผู้ใดมีปลาจ่อมติดตู้เย็นนึกบอกกับคลุกกินยังเสียนะเด้อ อร่อยมาก แอมก็ผักสดยังจ้ะ ต้องมีไข่ไข่ดาวโปะด้วยนะ อืม ไข่ดาวเยิ้มๆโปะไปสั่งหืม ครับ ตอนนี้ซื้อปลากล่องจุ่มปลากล่องจุ่ม <laughs> ปลาจ่อมกุ้งมาจากประโคนชัยบุรีรัมย์นะคะแล้วก็เอามาผสมกับของอีแม่ เพราะของอีแม่มันบ่ค่อยมีกุ้งกุ้งน้อยๆกุ้งน้อย ก็เลยเอามาผสมกันอร่อยเลย แอมกับบักเขือแบบ อืม อ่านประโคนชัยบุรีรัมย์แวะซื้อได้ปลาปลาจ่อมกุ้งจาก เป็นสินค้าโอท็อปของเขานะ อืม เมนูง่ายๆแต่แซ่บนะคะลองจากปลากระป๋องกับปลาจ่อมเลยนะคะ ของแซ่บ เดี๋ยวหลายคนสิดราม่าเป็นเมียฝรั่งมันถูกมันยากมันหนักจริงขึ้นมากินปลาหน่อยปลาจ่อมสินะ บ่ได้ทุกข์ได้ยากนะคะของมันมักอยากกินจังซี่เพราะว่า มันจะชอบมีมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงมาคอมเมนต์นะ คอมเมนต์แบบอคติลบๆในสินะฉันก็กันไว้ก่อนนะ ของมักค่ะต้องให้ไปกินสเต็กจานละพันกับกลับมากินปลาแดกคือเก่า ของมัก อืม อืมคำสุดท้ายเอันแล้ว ง่ายๆลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะคะเด้อ อันนี้ชอบ อืม